อะดอ นี่เลยฮะ ยาสีฟัน Wonder Smile นะฮะ ขาดไม่ได้เธอ ได้เวลาแปรงฟันแล้ว ใช้นิดเดียว เท่าเม็ดถั่วเขียวพอ ยาสีฟัน Wonder Smile นะฮะเป็นยาสีฟันเจ้าแรกของไทยเลยนะฮะ ที่ใช้นวัตกรรมนะฮะ Nano Micellar and Aquanize Ion นะครับ ที่ผ่านการคิดค้นและพัฒนาโดยเภสัชกร ยาสีฟันสมุนไพรแท้เกรดพรีเมียมมากกว่า 11 ชนิดนะฮะ ยังมีวิตามินอีก 3 ชนิดนะฮะ C E และ B2 นะฮะ ยาสีฟันนะฮะได้รับรองมาตรฐานนะฮะ มีเลขจดแจ้งถูกต้องนะฮะ Wonder Smile ยังไม่ใส่สารอันตรายลงไปในยาสีฟัน Wonder Smile นะฮะไม่มีนะฮะ SLS นะฮะยังไม่มีส่วนผสมของ sugar ช่วยให้คุณกลิ่นปากหายลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ ยับยั้งแบคทีเรียได้มากกว่า 12 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวไม่ต้องกังวลเรื่องคราบฟันเหลืองจากการดื่มกาแฟสูบบุหรี่หรือแม้แต่ใส่เหล็กดัดฟันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเหลืองมาจากอะไร Wonder Smile เอาอยู่หมดค่ะ